เข้ามหาลัย
สวัสดีครับ เป็นอีกหนึ่งตอนหรือหนึ่ง อี พี นะครับ ที่ผมมิสเตอร์เกษตรออนไลน์ คนหัวใจเดิมๆครับ มากับโครงการปลาหมอชุมชนเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีความห่วงใยอยากให้ทุกคนได้กินปลาหมอ ที่มีคุณภาพ คำว่าปลาหมอมีคุณภาพคืออย่างนี้ครับ จากผลของการวิจัยปลาหมอเนี่ย มันจะมีโอเมก้าสามและก็หก ซึ่งปลาน้ำจืดจะไม่มีแบบนี้นะครับ และก็การที่ใช้ยูพาสเข้าไปใช้ เอ็นโปรตีนเสริมหรือชุดเสริมเข้าไป มันทำให้ปลาหมอมีค่าพลังงานที่มากกว่าหลายสิบเท่าตัว พลังงานช่วยอะไรสำหรับผู้ที่กิน พลังงานช่วยร่างกายแข็งแรง ผมพูดได้แค่นี้ เบต้าแคโรทีนในปลาหมอมีครับ แคลเซียมสูงมากในก้างในเกล็ดปลาหมอครับ แล้วปลาหมอข้ามปีมันจะมีความอร่อยของเนื้อมากๆ แต่ณวันนี้ เราเลี้ยงแค่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ วัน ทำอย่างไรให้เนื้อเหมือนปลาหมอข้ามปี จุดนี้คือจุดสำคัญและจุดตายจุดเป็นของปลาหมอ เราเลี้ยงปลาหมอ ห้า เดือน หก เดือน เลี้ยงแข่งกันโตแข่งกันใหญ่ สองตัวโล ตัวละหกขีดกว่าแบบนี้ครับ แต่มันอ้วนเกินไปเนื้อมันเละไปต้มยำทำแกงบทพิสูจน์ได้เลย เราเอาปลาหมอลงไปปิ้งย่างต้มยำทำแกง เนื้อเป็นแบบไหนคุณพิสูจน์ได้ ปลาหมอที่ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศไทยต้องการมากที่สุดครับ ไซส์ สี่ถึงหก ตัวโล เรามาคิดกันว่าทำอย่างไรให้ปลาขนาดไซส์ สี่ถึงหก ตัวโล สามารถเลี้ยงได้ระยะเวลาที่ไม่เกิน สี่ เดือนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็คือโครงการปลาหมอชุมชนของเราครับ ณ วันนี้เราทำได้ และก็ทำได้จริง เรามีการพิสูจน์การทดลองมาระยะเวลาที่เราทำงานไปเราหาข้อมูลไปทดลองพิสูจน์ จนมาเป็นบทสรุปของโครงการและก็เดินต่อเป้าหมาย หนึ่งหมื่น บ่อทั่วประเทศไทย ณ วันนี้ครับ ทำไม ลูกปลาที่ลงต้องมีวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดไหนนะครับ เรามีการเคลื่อนย้าย เรามีการ ลากอวนมาหนึ่งรอบแล้วมาคัดไซส์ มันก็ลากอวนมามันบอบช้ำหนึ่งแล้วนะครับ มาคัดไซส์ลอดตะแกรงคัดไซส์ออกไปบอบช้ำสองนะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนอดอาหารอีก บอบช้ำสามครับ การขนส่งระยะทางไกลอีกบอบช้ำสี่ครับ บางฟาร์มใช้การน็อกปลาเพื่อให้ปลามันนิ่งใช้ออกซิเจนน้อยบอบช้ำห้าครับ ยิ่งปลาหมอมีหกบอบช้ำครับคือพออ่อนแอปั๊บมันหิวมันจัดมัน อะไรก็แล้วแต่ครับมันจัดการกันเองหางขาดบ้างอะไรบ้างว่ากันไปนี่บอบช้ำหกนะครับ หกการบอบช้ำเมื่อย้ายสถานที่ไปสู่การบอบช้ำที่เจ็ด เราต้องป้องกัน ทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้เชื้อโจมตีคือการใช้วัคซีนป้องกันแล้ววัคซีนตัวไหนครับ นี่คือสิ่งที่ต้องตอบโจทย์ครับ บางคนบอกว่าใช้ยาขาวแดงไหม ผสมน้ำบางคนบอกว่าใช้ตัวโน้นไหมตัวนี้ไหมตัวนั้นไหมบางคนใช้ยาฟ้าขาวไหมอะไรไม่ผสมน้ำแล้วแต่ แต่สำหรับโครงการปลาหมอชุมชนเรามีวัคซีน การให้วัคซีนของเราเราใช้ตัววัคซีน เป็นยาปฏิชีวนะ คู่กับ โปรตีนเสริมวิตามินและแร่ธาตุกลายเป็นชุดวัคซีน จุดนี้เข้าใจนะครับ แล้วให้เพื่ออะไรเดี๋ยวมาคุยต่อใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ